ตั้งเงื่อนไขและตัดสินใจเลือกของพรรคประชาชนเป็นสิทธิ์ที่ทุกคนต้องเคารพและยอมรับแต่ผลที่เกิดขึ้นจากรัฐบาลที่ตั้งโดยเงื่อนไขพิสดารเช่นนี้สำหรับผมคาดหวังความสำเร็จยากมากๆและพรรคประชาชนในฐานะคะแนนเสียงหลักของการตั้งรัฐบาลจะปฏิเสธความรับผิดชอบทางการเมืองไม่ได้ มีเสียงทั้งเห็นด้วยและเห็นต่างกับการตั้งรัฐบาลชุดนี้พรรคเพื่อไทยเองก็ถูกตั้งคำถามว่าเมื่อครั้งตั้งรัฐบาลข้ามขั้วก็ไปจับกับภูมิใจไทยจับกับพรรคลุงทั้งหลายดังนั้นคราวนี้ก็ไม่มีอะไรต่างกันผมว่าดูดีๆต่างกันชัดเลยนะครับตอนนั้นเพื่อไทยตั้งรัฐบาลถูกคนวิจารณ์ต่อว่าก็ต้องรับฟังแต่เป็นการตั้งรัฐบาลหลังจากโหวตให้คุณพิธาแล้วสองรอบไม่สำเร็จเพื่อไทยจึงตั้งรัฐบาลเอาคนของตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ได้ยกมือให้ลุงที่ไหนมีอำนาจเข้าไปทำหน้าที่ซึ่งไม่เหมือนกับรัฐบาลปัจจุบันที่พรรคประชาชนยกมือให้พรรคภูมิใจไทยเป็นรัฐบาลจัดตั้งรัฐบาลอนุรักษ์นิยมขึ้นมาใหม่โดยที่ตัวเอง ไปทำหน้าที่ฝ่ายค้านบทบาทของพรรคประชาชนจึงไม่ใช่แค่แบกคุณอนุทินเป็นนายกแต่ต้องหามองค์ประชุมสภาให้พรรคภูมิใจไทยด้วยเพราะตัวเลขคะแนนที่ภูมิใจไทยและพรรคร่วมรัฐบาลมีตอนนี้ไม่พอเป็นองค์ประชุมนี่จึงเป็นเรื่องพิลึกพิลั่นในสภาชุดนี้เพราะพรรคแกนนำฝ่ายค้านต้องเป็นองค์ประชุมและคอยสนับสนุนรัฐบาลการประกาศในสภาของหัวหน้าพรรคประชาชนชวนพรรคเพื่อไทยจับมือกันทำหน้าที่ฝ่ายค้านให้เข้มแข็ง ผมว่าไม่ใช่เรื่องนี้พรรคเพื่อไทยเขาไม่เกี่ยวเป็นเรื่องระหว่างพรรคประชาชนกับพรรคภูมิใจไทยไปว่ากันเอาการทำหน้าที่พรรคฝ่ายค้านของเพื่อไทยก็ต้องทำอย่างจริงจังเข้มแข็งชัดเจนแต่ไม่ได้รวมอยู่ในข้อตกลงระหว่างสองพรรคการเมืองนี้เพื่อไทยจะนับองค์ประชุมเมื่อไหร่ก็ได้เพื่อไทยจะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีในประเด็นหัวสวในประเด็นเขากระโดงตอนไหนก็ได้โดยไม่จำเป็นต้องรอสัญญาณจากพรรคประชาชนการบอกว่าในประวัติศาสตร์การเมืองไทยไม่เคยมีฝ่ายค้านครั้งใดเข้มแข็งที่สุดเท่าครั้งนี้เป็นความจริงครับเพราะถ้ามีฝ่ายค้านเข้มแข็งขนาดนี้เขาจะเปลี่ยนรัฐบาลไม่ใช่ประคองรัฐบาลนี่จึงเป็นการตั้งรัฐบาลที่พรรคประชาชนใช้คะแนนเสียงของตัวเองส่งคุณอนุทินเป็นนายกแต่ไม่สามารถจะล้มหรือควบคุมรัฐบาลชุดนี้เพียงลำพังตัวเองได้ รัฐบาลชุดนี้เพียงลำพังตัวเองได้ ดีลตั้งรัฐบาลนี้ภูมิใจไทยได้อย่างเดียวได้เพียวๆได้ล้วนๆนะครับที่เหลือมาเสี่ยงมาลุ้นเอาทั้งพรรคสีส้มและประชาชนทั้งประเทศการให้เหตุผลว่าต้องตั้งรัฐบาลพรรคภูมิใจไทยเพราะพรรคเพื่อไทยขาดความชัดเจนผมว่าดูดีๆนะครับแม้ว่าในช่วงของการตกลงเงื่อนไขอาจจะมีไม่ตรงกันอยู่บ้างแต่ในที่สุดเพื่อไทยประกาศความชัดเจนโดยการยื่นยุบสภาไปแล้วนั่นหมายความว่าเพื่อไทยโชว์ของรัฐบาลโดยคุณภูมิธรรมดำเนินการยุบสภาไปตามขั้นตอนแล้วแต่ไปไม่ถึงดวงดาวครับถูกตีกลับมามีคำถามอีกว่าแล้วทำไมไม่ยืนยันไปอย่างถึงที่สุดผมว่าคนถามก็รู้อยู่แก่ใจว่ามันไปไม่ได้ยื่นไปยังไงก็ไปไม่ถึงพรรคเพื่อไทยเลยประกาศโดยอาจารย์ชัยเกษมว่าพร้อมยุบสภาทันทีหมายความว่ากลับมาขอเครื่องมือจากพรรคประชาชนโดยการโหวตชัยเกษมเป็นนายกเพื่อยุบสภาตามที่ประกาศไว้แต่พรรคประชาชนบอกว่าพี่มาช้าไปสำหรับผมการตัดสินใจเพื่อประชาชนทั้งประเทศไม่มีคำว่าสายและต้องพิจารณาทางเลือกได้จนนาทีสุดท้าย อย่างที่ผมบอกว่าสถานการณ์หลังจากนี้จะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนสังคมไทยและพัฒนาการของระบอบประชาธิปไตยจะอยู่ในช่วงเสี่ยงดวงวัดใจว่าภูมิใจไทยจะทำตามเงื่อนไขหรือไม่และหากไม่ทำตามเงื่อนไขสถานการณ์มันจะไปในทิศทางไหนดังนั้น เพื่อให้ความชัดเจนให้หลักประกันกับประชาชนผมจึงขอเรียกร้องให้หัวหน้าเท้งในฐานะผู้นำพรรคฝ่ายดิวยกมือเสนอคุณอนุทินในวันแถลงนโยบายต่อที่ประชุมรัฐสภาให้ประกาศวันยุบสภาทันทีคือรัฐบาลชุดนี้ตามเงื่อนไขที่เขาตกลงกันไว้ เราสามารถที่จะกำหนดวันยุบสภาล่วงหน้าได้นับตั้งแต่วันแถลงนโยบายเช่นถ้าคุณอนุทินแถลงนโยบายในวันที่สิบห้ากันยายนการยุบสภาจะเกิดขึ้นไม่เกินวันที่สิบห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าดังนั้นทันทีที่คุณอนุทินแถลงนโยบายเสร็จคุณณัฐพงษ์หัวหน้าพรรคประชาชนจึงควรยกมือขึ้นและเรียกร้องคุณอนุทินประกาศต่อที่ประชุมรัฐสภาประกาศต่อประชาชนว่าจะยุบสภาไม่เกินสิบห้ามกราคมเร็วกว่านั้นไม่เป็นไรช้ากว่านั้นก็ต้องถามพรรคประชาชนละว่าจะเอายังไง คะแนนโหวตคุณอนุทินเป็นนายกออกมาทั้งหมด สามร้อยสิบเอ็ด คะแนนหักเป็นของพรรคสีส้ม หนึ่งร้อยสี่สิบสาม คะแนนที่เหลือเป็นคะแนนของพรรคภูมิใจไทยและชาวคณะ นั่นหมายความว่ามีคะแนนเพิ่มขึ้นจากเดิมที่สื่อมวลชนรายงานว่า หนึ่งร้อยสี่สิบหก บวกมาอีก ยี่สิบสอง คะแนนคำถามจึงอยู่ที่เงื่อนไขข้อที่สี่ที่เซ็นกันไว้พรรคประชาชนไม่ยินยอมให้พรรคภูมิใจไทยสะสมกำลังเอาเสียงมาเพิ่ม จนส่อว่าจะเป็นรัฐบาลเสียงข้างมาก ยี่สิบสอง คะแนนที่งอกขึ้นมาถือว่าผิดเงื่อนไขข้อที่สี่แล้วหรือยังและถ้ายังตัวเลขที่บอกว่าเป็นการผิดเงื่อนไข คือตัวเลขเท่าไหร่ที่จะเพิ่มขึ้นมายกมือให้กับภูมิใจไทยเช่นการผ่านร่างกฎหมายต่างๆนับจากนี้รัฐบาลชุดนี้คือการพลิกฟื้นขึ้นมายืนเหนือของพลังฝ่ายอนุรักษ์นิยมระหว่างทางของการตกลงกันอยู่มีเรื่องน่าสังเกตมากมายเช่นการแต่งตั้งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ที่หนังสือของวุฒิสภากับราชกิจจานุเบกษาลงวันที่แต่งตั้งไม่ตรงกันการยื่นยุบสภาที่ถูกตีย้อนกลับการปรากฏขึ้นของบุคคลพิเศษพลังพิเศษผ่านการรายงานของสื่อมวลชนหลายหลายรายการการที่คนแบบร้อยเอกธรรมนัสตอบคำถามสื่อมวลชนถึงเหตุผลที่ต้องย้ายข้างว่าพูดไม่ได้สิ่งเหล่านี้อยู่ในความสนใจขบคิดของผู้คนแต่ดูเหมือนว่าไม่ได้อยู่ในความสนใจของพรรคประชาชนหรืออย่างไรสำหรับผมเชื่อว่าพลังอำนาจพิเศษเหล่านั้นนะครับคือตัวจริงในการจัดตั้งรัฐบาลนี้โดยมีคะแนนเสียงของพรรคประชาชนถูกดึงเข้าไปในสมการไม่ใช่คนเดินหมากแล้วครับแต่เป็นหมากที่เขาเดินอย่างไรก็ตามต้องเคารพและยอมรับการตัดสินใจของพรรคประชาชนผลการลงคะแนนครบทุกคนทั้ง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม เสียงพรรคใหญ่กว่าคนประชาชนใหญ่กว่าพรรคพลังอนุรักษ์ใหญ่กว่าใครแล้วครับตอนนี้นี่คือภาพหลายแง่มุมของการจัดตั้งรัฐบาลชุดนี้ที่ผมมองเห็นและเชื่อว่าเรื่องนี้จะเป็นข้อถกเถียงอภิปรายวิพากษ์วิจารณ์กันไปอีกยาวนานสี่เดือนหลังจากนี้ รัฐบาลจะยุบสภาตามที่ประกาศไว้หรือไม่ หลายหลายคนก็เชื่อ แต่ผมไม่เชื่อครับ